ครับวันนี้ก็ อยู่ในช่อง Low Rider Channel นะครับ ก็วันนี้ จะมาลองเปลี่ยน ปลอกแฮนด์จากของเดิมนะครับ ซึ่งผมมองว่า มันใช้ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่มันแข็งมือไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นใช้ของแวน นุ่มมือหน่อย นะครับ ก็จะมาลองดูวิธีขั้นตอนในการเปลี่ยนนะครับ อยู่กับน้องมานนะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูขั้นตอนแรกเลยแล้วกันนะครับ ผมก็กรีดไว้ก่อนนะครับ การกรีด กรีดเข้าไปก็
หลายชั้นหน่อย
น่าจะต้อง หลายชั้นหน่อยเพราะมันก็หนานะครับ ของเดิมจากโรงงานมา อันนี้ฝั่งด้านซ้าย เดี๋ยว ด้านนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปทำด้านขวาอีก
หลายชั้นจัด
ใช่หนามาก
อืม
อ่ะลอกมาแล้ว
โอ้โห
น่าจะ กาวไว้
กาวมัน
กาวไว้นะฮะ
โอ้โห
อัดเข้ามาเลยของเดิมโรงงาน ก็ส่วนตัวผมก็ใช้ซันไลที่ผมซื้อก็เป็นซันไลธรรมดาเลยครับ อัดเข้าไปจาก ไอ้เจ้าของใหม่เนี่ย นะฮะ ก็สั่งซื้อได้ตามร้านแต่งร้านอะไรก็ได้นะครับ ผมซื้อมา 900 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึงพันแต่ จากการที่ผมได้สอบถามพี่ๆน้องๆหลายท่านที่ไปออกทริปไกลๆก็ดีหรือว่า ใช้ในการขับขี่ก็ดีเขาบอกนุ่มมือมากนะครับ นะฮะหนานุ่ม นะครับ ก็เดี๋ยว หลังจาก ติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะนี่ดูเนี่ยนะครับ ก็แค่นั้นเอง เนี่ยแล้วก็ลอกคราบกาวคราบ อันเก่าแฮนด์ปลอกแฮนด์อันเก่าทิ้งไปนะครับ แล้วก็ เอาสไลด์ใส่เข้าไป เพราะว่าพอมันสไลด์มันแห้งแล้วมันก็เหนียว อยู่นานๆทนๆหลักการเดียวกันครับ ก็ตัวนี้ถ้าจะ ทิ้งก็ลองดูว่าจะมีวิธีอะไรยังไง ส่วน ฝั่งขวามือที่เป็น คันเร่งนะครับ เห็นสังเกตเห็นไหมว่าตรงด้านนี้ข้างในเนี้ยเป็นพลาสติก นะครับ มันจะต่างกับด้านซ้าย เราก็กรีดแค่นี้พอ นะครับ กรีดแค่นี้พอ นั่นแหละ นะครับ ก็เหมือนกันหลักการเดียวกันกับด้านซ้ายปกติ นี้ด้านซ้ายผมติดเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคนะครับ โอเค เหลืออยู่นิดเดียวประมาณมิลหนึ่ง มิลหนึ่ง มิลเดียว นิดเดียว นะครับ ก็โอเค นุ่ม นุ่มจริง นุ่มหนึบเลย ดีครับ ดี ดี confirm นะครับ ดีจริง ของแวนนะครับ 900 กว่าบาท เน้นการขับขี่ นะครับ แล้วมันก็สวยดี ผมว่านะ 900 กว่าบาท ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็กรีดไป สองบานก็กรีดไป ด้านขวานี่ก็จะยาก นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันติดกาวแบบ สุดๆดูดิฮะ เห็นไหม ก็จะยากนิดนึง ใช้เวลานิดนึง แต่ผมบอกเลยว่าผล ที่ได้เนี่ยคุ้มค่านะครับ เพราะว่า ไม่งั้นผมก็ไม่กรีดเหมือนกัน เสียดาย แต่มันสะท้านไม่ไหวจริงๆนะครับ เวลาขับ ไปไกลๆ ออกทริปไกลๆเนี่ย โอ้โห สะท้านสุดๆ เหมือนผังผืดเลย ก็เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนแล้วทั้งสองด้าน ไม่มีปัญหาอะไรกรีดเองทำได้เองเลยครับ ไม่มีอะไรมากมายเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ สองฝั่งเรียบร้อย แต่ฝั่งด้านขวาเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไร กาวติดมาอยู่หนาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องเอาคัตเตอร์เลาะค่อยๆเลาะมันออกมานะครับ เก็บงานให้เรียบร้อย ก็ใส่สไลด์นิดนึง พอมันแห้งก็เหนียวปกตินะครับ เหมือนเดิม นุ่มมือขึ้น ดีกว่าของเดิมเยอะ ผมว่าประมาณ 50% ต้องมีนะครับ นิ่ม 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 นิ่มกว่าเดิมเยอะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับ จบการรีวิวใส่ปลอกแฮนด์ Harley Fat Boy ของแวนนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็สบายๆใส่ได้เลย ก็ฝากติดตามคลิป ผลงานต่างๆในช่อง Low Rider Channel ด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ